อันนะครับ อันนี้ครับคือการ maintenance ของชุดความร้อนนะครับ คือการเปลี่ยนลูกบนลูกล่าง การถอดประกอบนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็คือซีรีส์8ที่ Advanced ทั้งหมดนะครับตระกูล Advanced ทั้งหมดเลยตระกูล 62 หรือ 82 หรือ 81 อะไรเงี้ยครับ คือทำการท่วมร้อนนะครับ ก็คือการเปลี่ยนลูกบนลูกล่าง หรือว่า maintenance ตัวเกี่ยวกับ มอเตอร์นะครับ คือขั้นแรกนะครับ ให้ถอด cover นี้ออกนะครับ จะมีน็อตอยู่ 2 ตัวนะครับ นี่นะครับ cover แล้วนะครับ ส่วนที่2นะครับ เรียงนี้นะครับน็อตเรียงไว้ ส่วนที่2นะครับ ถอดชุดมอเตอร์นะครับ ขับชุ่มร้อนนะครับ ดึงแจ็คออกก่อน น็อตจะมีด้วยกัน3ตัวนะครับ ชุดนี้จะเรียงไว้อีกชุดนึงครับ ตรงนี้เลยถอดมาแล้ว ปึ๊บนะครับ น็อตจะเรียงอยู่3ตัวครับ ส่วนที่3นะครับ อันนี้คือชุดสายไฟนะครับ ต้องการถอดชุดสายไฟออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะถอดลูกล่างนะครับ แยกชิ้น
กี่ที่ครับ
จะเป็นอยู่ด้วยกัน2จุดนะครับ จุดนี้กับจุดนี้ครับ เมื่อถอดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ทำการแยกลูกบนลูกล่างออกจากกันนะครับ จะขันน็อตอยู่2ฝั่งครับ ฝั่งละตัว จะมีสลักล็อกอยู่นะครับ
หายเองเยอะแยะมาก
นะครับ ตัวล็อกจะมีตรงนี้อีก1จุดนะครับ ต้องใช้แรงกดตัว ตรงนี้ออกนะครับ ดันลงไปครับ เพื่อเอาสลักออก ตอนนี้ก็คือทำการแยกลูกบนลูกล่างออกจากกันนะครับ ครับเป็น2ท่อนนะครับ ตัวชุดนี้จะเรียกว่า lower นะครับ ส่วนตัวนี้จะเรียก upper นะครับที่เรียกกันลูกบนกับลูกล่างครับ อันนี้นะครับทำการเปลี่ยน lower นะครับ หรือว่าเรียกว่าลูกล่างนะครับ ทีแรกนะครับ ให้เราถอดแจ็คก่อนครับ แจ็คออกนะครับ แล้วทำการขันน็อตไกด์นะครับ ตัวนี้ออกครับ วิธีการถอดไกด์นะครับดูดีๆนะครับเนี่ยสลักล็อกนะครับดูนะครับดูตำแหน่งนะครับ นะครับ ครับ แล้วก็ทำการกอดไกด์ตัวนี้อีกทีตัวหนึ่งครับ น็อตจะมีอยู่ดึงสายไฟออกก่อนนะครับชุดนี้ มีสายไฟอยู่ เมื่อแกะสายไฟเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการแกะน็อตนะครับไกด์ออก2ตัวนะครับ ให้เราทำการยกไกด์ออกนะครับตรงๆอันนี้เราจะเห็นลูกล่างล้วนๆแล้วนะครับให้ทำการเปลี่ยนลูกล่างครับก็คือเอาลูกล่างออกก่อน มาเลย อันนี้คือวิธีการใส่ลูกล่างประกอบลูกล่างนะครับของตัว Advance นะครับ6202ตระกูล8นะครับ ทั้งหมดเลย ใส่ลูกล่างมาแล้วนะครับ และทำการใส่ไกด์นะครับ น็อตจะมีด้วยกัน2ตัวนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับ จุดหลักๆครับใส่ให้เข้าบ่านะครับหลักๆคือจะมีบ่าล็อกนะครับดูบ่านะครับ บ่าครับ เข้าบ่านะครับทั้งสองฝั่งครับ ใส่เสร็จแล้วให้ทำการใส่สายไฟนะครับ แล้วก็ตัวล็อกสายไฟครับใส่ให้เข้าล็อกครับ ส่วนที่3ครับตัวนี้นะครับจะส่วนไกด์ด้านหน้าครับตรงลูกยาง วิธีการใส่นะครับดูสังเกตดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อให้เข้าตัวแกนนี้ครับ นะครับแล้วจะมีน็อต2ตัวนะครับ เมื่อแน่นเสร็จแล้วทำการเสียบแจ็คนะครับ แล้วก็ตัวล็อกสายให้เรียบร้อย อันนี้คือการเปลี่ยนลูกล่างนะครับ1ชุดนะครับ วิธีการเปลี่ยน upper นะครับของรุ่น Advanced 8262 ตระกูล 2 ตระกูล 0 ทุกรุ่นนะครับ คือ 1 นะครับ ให้เราทำการถอด ตัวแยก ไส้ชุ่มร้อนออกก่อนนะครับ น็อตจะมีด้วยกันนะครับ ประมาณ2ตัวนะครับ
มีข้อควรระวังอะไรไหมครับ
เพราะคนระวังอย่าให้ตัวแท่งเซรามิกกระแทกหรือแตกตกพื้นนะครับทำให้ตัวเซรามิกนี้แตกครับเป็นสดขดลวดนะครับตัวนี้ ออกมาแล้วนะครับทางด้านนี้นะครับจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับให้เราการถอดฝาครอบนี้ออกนะครับ นี่ครับดูนะครับ ตัวนี้จะมีกิ๊บล็อกนะครับ ลูกกิ้งลูก upper นะครับตัวนี้ลูกเราอยู่ตรงตำแหน่งของลูกปืนนะครับ ดูนะครับต้องเข้าร่องนี้นะครับตำแหน่งลูกปืนนะครับ1ชุดนะครับ ด้านนี้จะมีตัวล็อกนะครับอีก1อันนะครับ รวมเป็นข้างละด้านนะครับสองฝั่งสองด้านนะครับ แล้วก็ยก upper ขึ้นมาครับ อันนี้นะครับทำการ upper ออกมาแล้วนะครับ upper ออกมาจากตัวไส้ตัวนี้ออกมาแล้วครับก็คือตัวนี้เราทำการวิธีเช็คนะครับพวก thermo นะครับต่างๆเห็นไหมครับ ดูครับมันจะมีหน้า contact นะครับมันสกปรกนะครับให้ทำการเช็ดความสะอาดก่อนนะครับ
ใช้น้ำยาอะไรครับ
ผ้าน้ำยาพวกน้ำยาเช็ดกระจกหรือว่าน้ำยาอะไรครับบางๆนะครับ ค่อยๆถูนะครับตัวนี้จะเป็นพลาสติกครับเดี๋ยวมันจะขาด
ตัวนี้ถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันจะมีผลอะไรบ้าง
มันมีผลเรื่อง thermo ครับพวกอุณหภูมิของลูกร้อนนะครับลูกร้อน มันจะร้อนเกินหรือทำให้ขึ้นรหัสได้นะครับ อันนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนลูก upper นะครับหรือลูก heat กันพวกนี้ครับ ดูนะครับดูเช็คเฟืองลูกปืนด้วยนะครับบูชรอง top แล้วคลิปล็อกต่างๆครับอยู่สองฝั่ง วิธีการเปลี่ยนนะครับดูสลักคลิปล็อกนะครับ ให้สังเกตตรงเฟืองนะครับ อย่าหันผิดด้านนะครับจะมีคลิปล็อกตรงนี้อยู่สองฝั่งนะครับ นี่บูทนะครับบูทอยู่ตรงนี้ครับ การใส่นะครับนี่นะครับ บ่าตรงนี้นะครับบูทต้องใส่ฝั่งเดียวกับบ่านะครับดู ส่วนอีกฝั่งนึงครับ คลิปล็อกเหมือนกันครับอีกฝั่งครับตอนนี้ก็คือเป็นคลิปล็อกนะครับถอดคลิปล็อกออกครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วดูบูทนะครับอยู่ตำแหน่งไหนครับนี่แผ่นรองนะครับตัวนี้อย่าถ้ามันแตกต้องเปลี่ยนนะครับแผ่นรองตรงนี้ครับ
แผ่นตัวนี้มีผลอะไรบ้างครับขึ้นโค้ดอะไร
มีขึ้นโค้ดหรือว่าสลักชอบหลุดนะครับ ลูกกิ้งเลื่อนครับ ทำให้เป็นรอยได้ครับ
มีขึ้นโค้ดอะไรไหมครับตัวบูทตัวนี้
มันเลื่อนครับเลื่อนซ้ายขวาครับ
เลื่อนใช่ไหม แล้วตัวเฟืองขึ้นโค้ดอะไรครับถ้าเฟืองแตก
เฟืองแตกสมมติว่าไม่ได้ขึ้นโค้ดแล้วครับสมมติจะเป็นกระดาษติดครับ
กระดาษติด
วิธีการประกอบลูก upper นะครับ ตำแหน่งเว้าเนี่ยครับมันจะอยู่ทางด้านเฟืองนะครับอย่าใส่ผิดนะครับ และลูกรูครับลูกปืนกับบูทนะครับอย่าใส่ผิดฝั่งนะครับ ดูนะครับตำแหน่งบ่าเนี่ยครับ กับลูกปืนครับลองใส่ครับ เว้าตัวนี้จะอยู่ด้านนอกนะครับเว้าของลูกปืนเนี่ย ที่เป็น
ที่เป็นร่องใช่ไหมครับ
ร่องนะครับครับผม
อ๋อจะอยู่ด้านนอกเสมอ
แล้วบูทจะอยู่เนี่ยแผ่นอยู่ด้านนอกนะครับเห็นไหมครับ บ่านะครับเห็นบ่าอยู่ด้านนอกไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับบ่า
อืม
ด้านนอกตรงนี้นะครับใส่ครับ พอใส่แล้วก็ตามด้วยเฟืองนะครับเฟืองจะมีบ่านะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับจะอยู่ด้านนอกนะครับด้านนอกแล้วดูเช็คดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าแตกไหม ตรงร่องสลักเนี่ยครับ ถ้าแตกต้องก็เปลี่ยนนะครับไม่นั้นกระดาษติดนะครับ ใส่เข้าบ่าครับ ตามด้วยกิฟล็อกนะครับ สังเกตกิฟล็อกนะครับ ดูดีนะครับ จะล็อก3มุมนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเข้ากับเฟืองนะครับ นี่นะครับให้เข้ากับเฟืองนี่ครับเห็นไหม นะครับจุดสำคัญนะครับตัวนี้ อันนี้นะครับ upper ที่ด้านนู้นทางเฟืองนี่ใส่เข้าแล้วนะครับส่วนทางด้านนี้นะครับ เผอิญเจอว่ากิ๊บล็อกแผ่นล็อกตัวนี้ครับแตกนะครับดูนะครับของที่ความเสียหายนะครับตัวนี้ เรามีของใหม่นะครับตัวนี้ ต้องมีบ่านะครับแล้วก็ต้องไม่เว้านะครับนี่มันหายไปเลยนะครับ ทำการใส่ลูกปืนกับบูทนะครับดูสังเกตดีๆนะครับเหมือนกันครับเหมือนกับด้านนู้นนะครับ ตรงเว้าเนี่ยครับให้ใส่ทางด้านนอกนะครับแล้วก็บ่า ใส่ด้านนอกนะครับอย่าใส่ด้านในนะครับ เดี๋ยวลูกปืนจะตกร่องนะครับ พวก upper จะไหลครับ ทำการด้วยการใส่แหวนรองครับอีกหนึ่งชั้นนะครับ แหวนรองจะเข้าบ่านี่ครับ มีบ่าแหวนนะครับ แล้วทำการด้วยใส่คลิป ล็อกนะครับอีกชั้นหนึ่งครับ ตัวนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ในการใส่นะครับใส่แหวนเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วยกริปล็อกนะครับ สังเกตกริปล็อกจะใส่ยากนิดนึงนะครับแต่ว่าร่องแหวนนะครับต้องให้เข้าบ่านะครับ กริปล็อกก็ต้องให้เข้าบ่านะครับสามมุมนะครับ ทำไปเลย เนี่ยครับได้ตำแหน่งนี้แล้วครับ แล้วทำการใส่นะครับ เข้าไปในชุด ร้อนนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการประกอบ upper เข้ากับชุดโครงความร้อนนะครับ นี่คือลูกใหม่นะครับ ของใหม่เลย อันนี้ทำการใส่นะครับของแท้นะครับนิ้วนี้จะเป็นของแท้นะครับ นะครับการใส่ดูสังเกตทุก thermo นะครับ มันต้องชิดนะครับชิดกับตัว upper ตัวนี้นะครับ ถ้ามันไม่ชิดต้องให้ดัดตัวขานิดนึงนะครับเพราะว่าให้ต้องการชิดเพื่อเช็คอุณหภูมิในตัวนี้นะครับไม่นั้นจะขึ้นโค้ด001อะไรพวกนี้ครับ แล้วตัวนี้ต้องใส่ ตัวนี้ล็อกนะครับ ล็อกตรงลูกปืนตรงนี้ครับไม่ให้ไหลนะครับ เขาด้านล่างนะครับ อีกฝั่งก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมีกิฟล็อกนะครับตัวนี้ ล็อกลูกปืนตรงนี้นะครับไม่ให้ไหลนะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อใส่เสร็จแล้วคลิปล็อกเสร็จแล้วนะครับต้องการใส่ฝาครอบเนี่ยครับครอบตัวนี้นะครับ จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งให้ใส่ไส้ชุบความร้อนนะครับของตัวเซรามิกคล้ายๆกับขดลวดนะครับความร้อนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ประกอบเข้าไปในลูกกลิ้งครับลูก upper จะมีน็อตอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับ หนึ่งตัวนะครับ สังเกตต้องเข้าบ่านะครับ อีกตัวหนึ่งครับจะอยู่ด้านบน แล้วก็ทำการใส่เอาชุด lower นะครับ มาใส่ชุดหนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับเมื่อเราเปลี่ยนลูก upper แล้ว lower แล้วนะครับก็คือทำการประกอบเข้าไปในชุดเดียวกันนะครับ หนึ่งนะครับดูสังเกตนะครับบ่าตัวนี้นะครับสองฝั่งนะครับ กับตัวนี้ครับ ตัวนี้ด้านนี้ นี่นะครับ เนี่ยตรงนี้สองฝั่งนี้นะครับให้อยู่เข้าในร่องนะครับ นะครับเข้าร่องนะครับสองฝั่งเลยครับผม แล้วต้องมีตัวสลัก ล็อกเข้าเดือยนี่ครับเดือยเข้าล็อกนี่นะครับ ขันน็อตนะครับหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับทำอีกด้านนะครับทำการใส่สลักเหมือนกันนะครับ ตามด้วยชุดสายไฟนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ และตัว ล็อกสายไฟนะครับ นะครับ ทำการใส่สลักทั้งสองด้านนะครับวิธีการใส่มอเตอร์นะครับชุ่มร้อนนะครับ สังเกตนะครับ ด้านนี้ ให้เข้าบ่านะครับ น็อตจะมีอยู่3ตัวนะครับ แล้วทำการขันในน็อตให้แน่นนะครับ อันหนึ่งไล่สายไฟนะครับเสียบสายไฟใหม่ แล้ว ดูตำแหน่งนะครับ ให้เข้าล็อกเดิมนะครับ ตัวล็อกสายไฟนะครับ แล้วทำการใส่ cover นะครับ น็อต2ตัวนะครับ อันนี้คือเสร็จวิธีนะครับการเปลี่ยนลูกบนลูกล่างการ maintenance อยู่ชุดความร้อนนะครับทั้งหมดเลย การเช็คเบื้องต้นเปลี่ยนเฟืองนะครับ ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับเผื่อใครได้ประโยชน์จากด้านคลิปนี้ก็จากทาง Bfour นะครับ